Okay. Okay.
ครับ สวัสดีครับ ผม Mr. Ja นะครับ ก็สำหรับรถคันนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับ เป็น Honda Civic FD Dog นะครับ เครื่อง 1.8 iVTEC นะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ รถคันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นล้อ 17 นิ้วของ Lenso นะครับ ก็สภาพดีครับ ภายในโดยรวมก็สวยเลยเจ้าของเก่าใช้รักษานะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ ที่เบอร์ 063-359-9826 จ้านะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ LINE ID นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ โอเค ก็วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสำหรับ Civic FD Dog เครื่อง 1.8 ปี 06 คันนี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ